จะเปิดฉากแฉคนตอแหลนั่ง จะเล่านิทานนะคะ ช่วงนี้ติดภารกิจนิดหน่อย และหลังจากเสร็จภารกิจ จะฉีกหน้ากากคนดำนั่งตอแหลนะ ให้มันตอแหลตามแม่มันไป จะค่อยๆแฉ ให้ เอฟ ซี ได้หูตาสว่าง ว่าความตอแหลของใคร ที่ไปชวนจอมยุทธอึ่งไปกินข้าว ครั้งแรก แล้วพอเกิดเหตุอะไรมันไม่เคยออกมาพูดเลย ว่าเป็นเพราะมันนะตัวซวย เอานำความซวยมาให้จอมยุทธอึ่ง ถึงได้มีการด่าการฟ้องร้องกัน คนดำนั่งตอแหลไม่เคยออกมารับผิดชอบ วันๆจะให้แต่คนนู้นคนนี้มารัก คนนี้คนนู้นมาปกป้อง คนนู้นคนนี้มา support แต่อีดำไม่เคยที่จะออกมาปกป้องคนอื่นเลย มึงหลงตัวเอง มึงสำคัญตัวผิด ตอนนี้หูตากูเริ่มสว่างแล้ว ว่าทำดีกับคนเลวมันไม่มีประโยชน์ ก็ปล่อยให้ใครที่ยังเป็นควายอยู่ก็โง่ต่อไป และอีกไม่นาน ก็จะรู้ความจริง เพราะมึงเปิดก่อนนะ มึงให้กำลังใจแม่มึง เดี๋ยวมึงก็เตรียมกันไปทั้งแม่ทั้งลูกจะได้อยู่แดนเดียวกันไหมนะ คนที่มันใจดำเห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่เพื่อนฝูง หรือไม่มีน้ำใจแก่เพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ วิ่งเข้ามาหาเขาเพราะต้องการแค่ผลประโยชน์ สิ่งไหนที่จะพึ่งพาเขาได้ ถึงจะเข้าไปหาเขา แต่พอไม่มีประโยชน์ อีนี้ก็ไม่สน ตัวดำไม่พอใจยังดำ ถ้าอีจอมยุทธอึ่งแฉเนี่ย แฉมันหยดติ๋งๆเลยนะ แล้วก็แฉเรื่องจริงด้วย เหมือนที่อีหอยติดโซฟาเอาชื่อ ยุให้ฟ้องร้องกันเอง พวกมึงอะไม่มีความจริงใจกัน พอความแตกก็นิ่ง นิ่งกลบเกลื่อนคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกเหรอ กูจะกระชากหน้ากากมึงเอง สิ่งไหนที่มึงทำกับกู ทุกคน กูไม่ใช่คนเริ่มก่อน กูโดนกระทำ กูโดนใส่ร้าย กูโดนยืมมือ กูโดนเสี้ยม แล้วออกมานั่งสร้างภาพตอรดตอแหล บีบน้ำตา ทำนู่นทำนี่ ความเหี้ยของมึงยังมีอีกเยอะ ทำเหี้ยกับคนอื่นกูไม่ว่า ก้าวเข้ามาหากู ช่วงระยะเวลาสั้นๆ สร้างปัญหาให้กู ถ้าพวกควายยังหูตาบอด หูหนวกตาบอด ก็แล้วแต่มึง กูไม่ได้แคร์ กดยกเลิกติดตามออกไปเลย แล้ววันใดวันหนึ่ง คนที่มึงเชื่อ คนที่มึงรัก และมารู้ตัวว่าเขาตอแหลใส่มึง ถึงวันนั้นไม่ต้องมาขอโทษกูนะ และไม่ต้องมาเสียดายเวลา เชิญโง่กันต่อไป คนอย่างจอมยุทธอึ่งอะถ้าไม่เหลืออดจริงๆ ไม่เกินไปจริงๆ มันจะไม่ออกมาพูด แต่ดูพฤติกรรมสันดานคนละ ว่าทำไมแต่ละคนถอยออกไป ถอยออกไป ก็เขาทนพฤติกรรมสันดานไม่ได้ไง อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ กูรู้อะไรดี ก็คุยคุยกับตำรวจท้องที่ กูคุยกับชาวบ้าน กูคุยกับคนใกล้เคียง พูดดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่น ยังไม่สำนึกอีก คำว่ากัลยาณมิตรมึงไม่มีเลย มึงมีแต่ผลประโยชน์ เอฟ ซี คนไหนเงินน้อยมึงก็ไม่สนใจ จะเอาแต่ เอฟ ซี ที่ตังค์เยอะๆโง่ๆโอนไวๆ มันได้ไม่นานหรอก นะ แม้แต่การหลอกลวง เอฟ ซี มีอียุทธไม่มีอีพึ่งน้อย ตอรดตอแหลพอกันอยู่กับกูก็ว่าอีพึ่งน้อย และกูจะเชื่อแล้วว่าอยู่กับอีพึ่งน้อยไม่ว่าอีอึ่ง คนอย่างนี้สมควรแล้วที่มันต้องชดใช้กรรม นะ กูบอกแล้วใครรังแกกูกูสู้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เรื่องคดอกคดีกูสู้ยันคำพิพากษา ส่วนเรื่องความจริง กูจะแฉพร้อมหลักฐานเอาแบบมึงดิ้นไม่หลุดเลย เอาแบบมึงนั่งตอแหลต่อไปไม่ได้ สิ่งที่มึงหลอกลวงเข้ามามันจะต้องกลับคืนไป นะจำเอาไว้ไม่มีใครเก่งกว่าใครไม่มีใครตอแหลได้นานการหลอกลวง เอฟ ซี มันได้ไม่นานหรอก เพราะมึงอย่ามาตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จให้พวกควายๆฟัง นะใครไม่ชอบกูกดยกเลิกติดตามไปเพราะนี่มันคือโลกโซเชียลใครที่อ่อนแอใครที่ยอม มันก็จะต้องเหมือนกูจนกูทนไม่ไหวลุกขึ้นมาฟาดอีโทงเทงและต่อไปเตรียมตัวด้วยลูกอีโทงเทงถ้ามึงถูกกูไม่ว่าแต่ถ้ามึงปั้นหน้าปั้นโหนกทำตัวสวยนางเอกแล้วให้สังคมมองดูว่ากูเลวกูเป็นฝ่ายเริ่มก่อนมึงเตรียมตัวอีดำอีใจดำ